ทันทีที่เครื่องบินของทีมชาติไทยลงแตะพื้นสนามบินนานาชาติไทเป ประเทศไต้หวันบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักแต่แฝงไปด้วยความระมัดระวัง ทีมสตาฟและนักเตะทุกคนเดินลงมาจากเครื่องด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยสมาธิ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องธรรมดา แต่เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนศึกใหญ่ระดับเอเชียที่กำลังจะมาถึงภายใต้การนำของโค้ชมากประสบการณ์ที่กำลังพยายามปั้นทีมชาติไทยให้กลับมามีศักยภาพเหนือกว่าชาติอาเซียนอีกครั้ง ทันทีที่ถึงที่พักทีมงานฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลได้จัดตารางการซ้อมทันทีโดยไม่ปล่อยให้เสียเวลา นักเตะเดินทางไปยังสนามซ้อมที่อยู่ไม่ไกลจากสนามแข่งขันจริง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจตั้งแต่นาทีแรกที่เหยียบพื้นสนามคือสภาพหญ้าใบใหญ่ที่ต่างจากสนามในไทยอย่างสิ้นเชิง ใบหญ้าที่หนาและสูงทำให้การเคลื่อนที่ของลูกบอลช้าลงและกระเด้งไม่เป็นจังหวะ นักเตะบางคนถึงกับต้องหยุดปรับสัมผัสลูกบอลหลายครั้งจนโค้ชเองต้องเรียกมาคุยกลางสนามเพื่อปรับวิธีเล่นใหม่ทันที หญ้าในสนามไต้หวันเป็นแบบที่เรียกกันว่า Broadleaf Bermuda ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความหนาแน่น เหมาะกับสภาพอากาศชื้นของเกาะแต่สำหรับนักเตะไทยที่คุ้นเคยกับหญ้าใบแคบและพื้นเรียบในสนามมาตรฐานของไทยหรือในสนามของ AFC การเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างมาก ลูกบอลที่เคยกลิ้งเร็วกลับช้าลงกว่าครึ่ง การจ่ายบอลระยะสั้นดูเหมือนง่ายแต่กลายเป็นว่าต้องออกแรงมากขึ้น และการเลี้ยงบอลก็ต้องใช้เทคนิคสูงเพื่อให้ลูกไม่ติดหญ้า นักเตะหลายคนถึงกับพูดออกมาว่า นี่มันเหมือนซ้อมบนพรมหนาๆมากกว่าหญ้า แต่แทนที่จะบ่นโค้ชได้ใช้โอกาสนี้ปรับระบบการเล่นให้ช้าลง เน้นการ control บอลแบบแม่นยำและสร้างความเข้าใจในทีมมากขึ้น ระหว่างการซ้อมมื้อแรกนั้นบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความเข้มข้น เสียงตะโกนของโค้ชดังลั่นทุกครั้งที่เห็นการจ่ายพลาดหรือการเคลื่อนที่ที่ไม่ตรงจังหวะ นักเตะทุกคนพยายามอย่างหนักเพื่อปรับตัวกับพื้นสนามใหม่ แม้บางคนจะยังมีอาการล้าจากการเดินทาง แต่ไม่มีใครยอมลดความมุ่งมั่นลง การซ้อมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมความพร้อมทางร่างกาย แต่ยังเป็นการทดสอบสภาพจิตใจและความเป็นมืออาชีพของทีมชาติไทยยุคใหม่ด้วย นักเตะหลายคนที่เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกต่างต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกจังหวะ โดยเฉพาะในสภาพสนามที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นนี้ โค้ชเองก็บอกหลังซ้อมว่า สนามแบบนี้คือบทเรียนดีๆ เพราะเวลาเราไปเยือนประเทศอื่นในเอเชีย เราไม่มีสิทธิ์เลือกสนามเราต้องพร้อมรับมือทุกสภาพ แต่ในขณะที่แฟนบอลไทยกำลังจับตามองการซ้อมมื้อแรกอย่างใจจดใจจ่อ ทางฝั่งของแฟนบอลอินโดนีเซียกลับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์ เมื่อเพจฟุตบอลชื่อดังของอินโดนีเซียได้ออกมาโพสต์พาดพิงถึงทีมชาติไทยและทีมงานโค้ชต่างชาติ พร้อมพาดหัวว่า เนเธอร์แลนด์ปลอม โดยกล่าวหาว่าทีมงานต่างชาติของไทยนั้นไม่ใช่โค้ชระดับสูงจากยุโรปอย่างที่ประกาศไว้ แต่เป็นเพียงอดีตนักเตะและโค้ชท้องถิ่นที่ไม่มีประสบการณ์ในลีกใหญ่ ความคิดเห็นดังกล่าวทำให้แฟนบอลไทยจำนวนมากไม่พอใจ และเริ่มโต้กลับด้วยข้อมูลจริงว่าทีมสตาฟชุดนี้เคยผ่านการทำงานในยุโรปและเอเชียมาแล้วหลายประเทศ และเป็นผู้มีใบอนุญาตระดับยูฟ่าโปรซึ่งถือเป็นมาตรฐานสูงสุดในวงการโค้ชฟุตบอลยุโรป แต่ดูเหมือนแฟนบอลอินโดนีเซียบางส่วนจะยังไม่ยอมรับ หลายคอมเมนต์ถึงขั้นใช้ถ้อยคำหยาบคายและพยายามยกย่องทีมชาติของตัวเองว่าเหนือกว่า พร้อมอ้างว่าไทยกำลังกลัวอินโดในรายการเอเชียรอบคัดเลือกที่จะมาถึง การปะทะกันในโซเชียลนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มแฟนบอลอาเซียนอย่างรวดเร็ว มีเพจจากมาเลเซียและเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย บางส่วนบอกว่าทีมชาติไทยกำลังเดินทางถูกทางในเชิงโครงสร้างฟุตบอล แต่บางส่วนก็เห็นว่าอินโดนีเซียกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและมีสิทธิ์ล้มไทยได้ในเร็วๆนี้ สื่อไต้หวันเองยังรายงานว่าทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในชาติที่มีความพร้อมสูงสุดในการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขัน ทั้งในด้านวินัยเวลาและการประสานงานระหว่างโค้ชกับนักเตะ พวกเขายกย่องความมืออาชีพของนักเตะไทยที่ไม่แสดงความหงุดหงิดแม้ต้องเจอกับสภาพสนามที่ไม่คุ้นเคย ในขณะที่ทีมชาติอื่นที่เคยมาใช้สนามนี้ซ้อมก่อนหน้านี้บางทีมถึงขั้นขอเปลี่ยนสนามเนื่องจากหญ้าหนาเกินไป แต่ทีมไทยกลับยืนยันซ้อมต่อจนจบครบทุกช่วงเวลา นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงและความอดทนของทีม การซ้อมครั้งนี้กินเวลารวมกว่า 2 ชั่วโมง โดยเน้นไปที่การเคลื่อนบอลในพื้นที่แคบและการครองบอลภายใต้แรงกดดัน โค้ชพยายามสร้างสถานการณ์จำลองเหมือนเกมจริง โดยให้นักเตะต้องเล่นบอลในพื้นที่จำกัดและใช้การสื่อสารให้มากที่สุด มีหลายจังหวะที่นักเตะรุ่นใหม่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจนเพื่อนร่วมทีมถึงกับปรบมือให้หลังจากการเล่นจบ แต่ก็มีบางคนที่ยังต้องปรับตัวกับสภาพสนาม โค้ชจึงใช้เวลาหลังซ้อมเรียกคุยเป็นรายบุคคลเพื่ออธิบายจุดที่ต้องพัฒนา หลังการซ้อมสิ้นสุดลงนักข่าวท้องถิ่นและสื่อจากไทยได้เข้ามาสัมภาษณ์หลายคน หนึ่งในนั้นคือกัปตันทีมที่กล่าวว่าหญ้าใบใหญ่มันไม่ง่ายเลยครับแต่เรามีเวลาอีก 2-3 วันก่อนแข่งจริง ทุกคนจะพยายามให้ชินให้เร็วที่สุด ที่สำคัญคือเราต้องเล่นให้ได้ในทุกสภาพสนาม ขณะที่แฟนบอลไทยจำนวนมากที่ติดตามข่าวนี้ผ่านโซเชียลต่างแสดงความเห็นให้กำลังใจทีม และบอกว่านี่คือการซ้อมในสภาพที่สมจริงที่สุดที่จะช่วยให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว ในอีกด้านหนึ่งโค้ชชาวต่างชาติของทีมชาติไทยก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสคอมเมนต์จากอินโดนีเซียที่กล่าวหาเขาว่าเป็นโค้ชเนเธอร์แลนด์ปลอม โดยเจ้าตัวหัวเราะเบาๆแล้วตอบอย่างใจเย็นว่า ฟุตบอลคือเรื่องของสนามไม่ใช่เรื่องของคอมเมนต์ ถ้าผมปลอมผมคงไม่ได้มายืนตรงนี้ ผมเคารพทุกชาติในอาเซียน แต่สิ่งที่ผมสอนนักเตะคือให้พูดน้อยแล้วแสดงให้เห็นในสนาม คำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ของแฟนบอลไทยและได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามว่าเป็นคำตอบที่สงบนิ่งแต่แฝงความมั่นใจ ในโลกโซเชียลตอนนี้มีการทำภาพเปรียบเทียบระหว่างโค้ชทีมชาติไทยกับโค้ชทีมชาติอินโดนีเซีย พร้อมข้อความแซวกันไปมาว่า ของจริงไม่พูดเยอะของปลอมชอบโชว์ จนกลายเป็นไวรัลในกลุ่มฟุตบอลอาเซียนบน Facebook และ TikTok ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงขณะเดียวกันแฟนบอลบางส่วนจากมาเลเซียและฟิลิปปินส์ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจไทย โดยมองว่าทีมไทยยังคงเป็นแบบอย่างของฟุตบอลภูมิภาคนี้ในเรื่องวินัยและโครงสร้าง เมื่อเข้าสู่วันต่อมาทีมชาติไทยยังคงลงซ้อมในสนามเดิม แต่ได้มีการปรับรูปแบบการเล่นให้เข้ากับพื้นสนามมากขึ้น นักเตะเริ่มคุ้นชินกับการจับบอลและหาจังหวะส่งบอลได้ดีขึ้นกว่าเดิม บรรยากาศในการซ้อมครั้งที่2ดูผ่อนคลายขึ้นแต่ยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทีมงานได้ติดตั้งกล้องวิดีโอหลายมุมเพื่อนำไปวิเคราะห์หลังซ้อมอย่างละเอียด เพราะโค้ชเน้นว่า ฟุตบอลสมัยนี้ไม่ใช่แค่ฝึกในสนาม แต่ต้องเข้าใจข้อมูลของตัวเองด้วย ในช่วงค่ำของวันเดียวกันสื่อกีฬาออนไลน์ของอินโดนีเซียยังคงไม่หยุดพูดถึงทีมชาติไทย มีการปล่อยบทวิเคราะห์อีกชุดหนึ่งที่กล่าวหาว่าทีมชาติไทยกำลังตกอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านและอาจไม่สามารถรักษาความเป็นจ่าฝูงของอาเซียนได้อีกต่อไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้าม เพราะแฟนบอลไทยกลับยิ่งรวมพลังมากขึ้น หลายเพจในไทยโพสต์ข้อความตอบโต้ด้วยอารมณ์ขันและแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนเธอร์แลนด์ปลอมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของจริงอยู่ในสนามจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศไทยตลอดทั้งคืน ในแง่ของแท็กติกโค้ชได้ใช้การซ้อมในไต้หวันเพื่อทดลองระบบการเล่นใหม่ที่เน้นการครองบอลและจ่ายบอลเร็วระหว่างลาย โดยหวังว่าจะสร้างความยืดหยุ่นให้ทีมในเกมแข่งขันจริง นักเตะในแดนกลางได้รับบทบาทสำคัญในการควบคุมจังหวะเกม ส่วนแนวรุกถูกกำชับให้เล่นบอลกับพื้นมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงจากการดีดบอลบนพื้นหญ้าหนา การปรับตัวเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่สำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นใจของทีม สิ่งที่น่าชื่นชมคือความสามัคคีในทีม นักเตะรุ่นเก่าคอยให้คำแนะนำรุ่นใหม่ตลอดเวลา และไม่มีอาการแตกแยกหรือเกาเหลาที่มักเกิดขึ้นในอดีต ภาพที่เห็นได้ชัดคือช่วงหลังซ้อม ทุกคนยังอยู่ในสนามต่ออีกเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อฝึกยิงและจ่ายบอลในจังหวะสุดท้าย หลายคนถึงกับพูดว่า นี่คือทีมชาติไทยที่แฟนบอลอยากเห็นมานาน เพราะบรรยากาศขององค์การทำงานร่วมกันเป็นทีมมากกว่าแค่การรวมตัวของนักเตะชื่อดัง ในขณะเดียวกันสื่อของไต้หวันรายงานเพิ่มเติมว่า สนามที่ใช้ซ้อมนี้เป็นสนามที่ทีมชาติไต้หวันเองยังไม่คุ้นชินนักเพราะเพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ และสาเหตุที่หญ้าใบใหญ่เกินมาตรฐานนั้นเกิดจากการปลูกใหม่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนทำให้ยังไม่ถูกตัดแต่งอย่างเหมาะสม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สนามได้ออกมาขอโทษทีมไทยอย่างเป็นทางการ และยืนยันว่าจะปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนวันแข่งขันจริง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาหลายคน แต่สำหรับทีมชาติไทยแล้วนี่คือบททดสอบความพร้อมอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพสนามวัฒนธรรมการซ้อมหรือแรงกดดันจากโลกออนไลน์ทุกอย่างกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเติบโตของทีม นักเตะคนหนึ่งกล่าวทิ้งท้ายว่า เรามาที่นี่เพื่อซ้อมไม่ใช่มาอ่านคอมเมนต์ เราอยากให้คนเห็นผลงานในสนามมากกว่าคำพูด คำพูดสั้นๆนี้ได้รับเสียงปรบมือจากทั้งนักข่าวและเพื่อนร่วมทีม เพราะมันสะท้อนถึงจิตใจของมืออาชีพอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วบทเรียนจากการซ้อมมื้อแรกในไต้หวันอาจไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคฟุตบอล แต่คือเรื่องของความอดทนการปรับตัวและการไม่สนใจเสียงรบกวนจากภายนอก ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าสู่เป้าหมายใหม่ด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องเจอกับหญ้าใบใหญ่หรือคำวิจารณ์จากเพื่อนบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาแสดงให้เห็นคือหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ และเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมจริงดังขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าคำตอบทั้งหมดจะอยู่ในสนาม ไม่ใช่ในโลกออนไลน์